How are you, my friends? Bye bye. See you again. เอาไปขายค่ะ ตามออเดอร์ที่สั่ง บริเวณหน้ากองทุน ทางด้านทิศใต้ บรรยากาศดีมาก กองทุน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไป How are you, my friends? ที่ให้ผู้ใหญ่ทำการเปิดประชาคม ประชุมประชาชนในหมู่บ้านค่ะ มาดูถ้าข้างนอกกองเธอปีที่แล้วปลูกมันสำปะหลัง ปีนี้เขาปลูกข้าวโพดโอ้โหสูงท่วมหัวมากเลย ฝักใหญ่มากเลย เพราะว่าเป็นที่เนินค่ะ เอาไปขายค่ะ ตามออเดอร์ที่สั่ง บริเวณหน้ากองทุน ทางด้านทิศใต้เพราะป่าข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นป่าไหนงามทั้งหมดค่ะเพื่อนๆ เป็นที่เนิน ไม่แฉะน้ำหมุนเวียน ไม่ซ้ำกันสักปีบรรยากาศดีมาก กองทุน ไม่แฉะน้ำ นี่กองทุนของเรารกค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 สิงหาเราก็จะทำให้มันเตียน จะเป็นสวนไม้ยืนต้น ไม้ประดับ เขาจะขุดออกแล้วเขาก็มีแต่งามๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไป 5 ไร่จำนวน 5 ไร่ งามสูงมากเลยที่แปลงนี้ เขาก็ปลูกพืชของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็ยังไม่ได้จัดเก้าอี้ วันนี้มาเป็นพานโรงเปิดกองทุนนะคะจัดสถานที่ของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็ ยังไม่ได้จัดเก้าอี้ วันนี้มาเป็นพานโรงเปิดกองทุนนะคะจัดสถานที่ให้ผู้ใหญ่ ทำการ เปิดประชาคมประชุมประชาชน ในหมู่บ้านค่ะ มาดูถ้าข้างนอกกองที่ให้ผู้ใหญ่ ทำการ เปิดประชาคมประชุมประชาชน ในหมู่บ้านค่ะ มาดูถ้าข้างนอกกองทุน เพราะป่าข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นป่าไหนงามทั้งหมดค่ะเพื่อนๆเป็นที่เนิน ไม่แฉะน้ำขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไป How are you my friends พี่น้องชาวเรือทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคน วันนี้มาประชุมที่กองทุนหมู่บ้านค่ะนี่นะคะสถานที่ทำงานของดิฉัน ปีที่แล้วปลูกมันสำปะหลังปีนี้ เราปลูกข้าวโพดโอ้โหสูงท่วมหัวมากเลย ฝักใหญ่มากเลยเพราะว่า เป็นที่เนินค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะ บ๊ายบาย See you again ทุนของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็ มีแต่งามๆ กองทุนของเราสวยนะคะ กองทุนสีเขียวนะคะ AI บ๊ายบาย See you again 5 ไร่ จำนวน5 ไร่ งามสูงมากเลยที่แปลงนี้ เขาก็ปลูกพืช มีแต่งามๆ พี่น้องชาวเรือทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคน วันนี้มาประชุมที่กองทุนหมู่บ้านค่ะนี่นะคะสถานที่ทำงานของดิฉัน How are you my friends เป็น ป่าข้าวโพดเหมือนกันค่ะ ด้านทางทิศตะวันออกหมุนเวียน ไม่ซ้ำกันสักปี พี่น้องชาวเรือทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคน วันนี้มาประชุมที่กองทุนหมู่บ้านค่ะนี่นะคะสถานที่ทำงานของดิฉัน บรรยากาศดีมาก กองทุน ปีที่แล้วปลูกมันสำปะหลัง ปีนี้ พอปลูกข้าวโพดโอ้โหสูงท่วมหัวมากเลย ฝักใหญ่มากเลย เพราะว่า เป็นที่เนินค่ะ ก็เป็นป่าข้าวโพด ฝนกำลังลงเม็ดนะคะ นี่ทางด้านทิศตะวันตก ป่าข้าวโพดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไป มีแต่งามๆ ก็เป็นป่าข้าวโพด ฝนกำลังลงเม็ดนะคะ นี่ทางด้านทิศตะวันตก ป่าข้าวโพดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้จัดเก้าอี้ วันนี้ มาเป็นพานโรงเปิดกองทุนนะคะจัดสถานที่ How are you My friend สวัสดีค่ะนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีวันเสาร์ค่ะ Good Saturday morning จะเป็นสวน ไม้ยืนต้น ไม้ประดับ เขาจะขุด ออกแล้วเขาก็ กองทุนของเราสวยนะคะ กองทุนสีเขียวนะคะ AI ที่ให้ผู้ใหญ่ ทำการ เปิดประชาคม ประชุมประชาชน ในหมู่บ้านค่ะ มาดูถ้าข้างนอกกองทุนไม่แฉะน้ำ นี่กองทุนของเรารกค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 สิงหาเราก็จะทำให้มันเตียน ทุนของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็ เพราะป่าข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นป่าไหนงามทั้งหมดค่ะเพื่อนๆเป็นที่เนิน ไม่แฉะน้ำหมุนเวียน ไม่ซ้ำกันสักปีทุนของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไปหมุนเวียน ไม่ซ้ำกันสักปีกองทุนของเราสวยนะคะ กองทุนสีเขียวนะคะ AI ส่วนของเรานะคะ รอบๆกองทุนด้านหน้าก็จะเป็นป่าข้าวโพด ด้านข้างทางทิศตะวันตกก็หมุนเวียน ไม่ซ้ำกันสักปีไม่แฉะน้ำนี่กองทุนของเรารกค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 สิงหาเราก็จะทำให้มันเตียน 5 ไร่ จำนวน 5 ไร่ งามสูงมากเลยที่แปลงนี้ เขาก็ปลูกพืช พี่น้องชาวเรียวทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคน วันนี้มาประชุมที่กองทุนหมู่บ้านค่ะ นี่นะคะสถานที่ทำงานของดิฉัน เป็น ป่าข้าวโพดเหมือนกันค่ะ ด้านทางทิศตะวันออก ยังไม่ได้จัดเก้าอี้ วันนี้ มาเป็นพานโรงเปิดกองทุนนะคะจัดสถานที่จะเป็นสวน ไม้